เอาก้อยก็ก้อยก้อย
เจ้ามัน ไหวแล้วบอก
อืม
มีไฟแล้ว
เอาเจ้าสิเอาเป็นอู่บ่
อืม
โอ้เอาอู่อู่แล้ววันนี้จะมาก้อย
ล้วน บ่
กลับมาที่กลับมาคนเดียว
ล้วนกิน
อืม
มันมันกลับมาไปไหนโทษถามมึงดูวะ
โอ้มาอย่างไรแก
มันเป็นเขียว
ไปเฮ็ดเกี่ยวเนาะ
โอ้มันไปเฮ็ดแควมานำ
อืมมันถามเบิ่งเฮ็ดเกี่ยว
ไปถามเฮ็ดแคว
โอ้มันสิไปใส่เหล็กบ่
บ่มาง่ายดอก
มันเป็นแฟชั่นจักหน่อยซุมื้อนะ
อ่าเออ
เอาข้างนั้นก็สิได้ล้างไหมเฮาคนคือเก่าได้มึงนะคน
เอาบ่มีแนวคน
ฮอด
อืม
หนองบัวหรือบ่ไว้
บ่แล้ว บ่ลวกก่อนลวกก่อนรถ
บอกไปแล้วบักนัดเนี่ยมันขับเร็วแล้วรถน่ะ
ไปเฮ็ดแล้วว่ะญาติเป็นห่วงรถ
อืม
บอกมันจะขับไว้มันขับไว้บ่หรอกมาไล่
อืม
บอกห่วงตู้หัวห่วงรถแล้ว
เราคิดว่ารถเรา
อืม
โอ้
บอกมันคอยไปคอยมาบัดมาก็บอกคนคอยมาเด้อ
เคยจำแต่เจ้าของผู้เดียวด้วยตัว
มีตำรวจรัดบ่ละมือ
อืม
เอาพอปานผมตะกี้แล้ว
อืมวันนี้ละ
ห่วงรถเด้คันยามอีพ่อเอาไปเด้อ
มันอย่างน้อยมันย่านมันสิ่งนะบ่อย่างดอกมันไปมันเอาบ่อยู่นำอ่ะ
ไล่มันต้อง
บ่อัน
มันมันสิฮู้จักอยู่แล้วเด้เนาะ
เออ
ไปเอารถข่อยได้จ้างบ่
อืม
ย่านมันสิ่งนะไปยังไงกูอยากไปเบิ่งเลยว่าน่ะ
ดอก
อืม
มันมาเดี๋ยวมันบ่เข้าไป
ว่าย่านย่านคนอื่นล่ะมาตำจังซี่นะ
อ๋อ อืมขี่ดีแต่ว่าปัจจุบันน่ะ
เอาซอยมันใส่
กินนะ
เออ
เอายำยำยำจุเร็ว
มีปลาอีโกวะ
เออจี้ยามไหน
เร็ว
กินบ่เป็น
ก็ได้ดอกไปที่กู
เอาหัดเบิ่งตัว
เอาแล้วเหรอไป
เมื่อจะไปกินอีหลามันดิ
เอาสั่งอ่ะ เจ้าก่อน
บ่เห็นบ่พี่ภูผา
อาดโบกไงแท้
พอละพอละ
แน่
ตัวระบบพอ
เดี๋ยวค่อยจี้
กินกิน
ไปที่กูนะ
อืม
เอาบ่ก้อยซ้ำบ่เด่น
พอไอ้
โอ้ย
ไป
มันซอยอยู่นี่
อันนี้กินใบเบียมกันก่อน
ไปไปหาพี่ไป
มันว่ากินข้าว
ไปหาอาเด้อ
จ้าไปไปไปหา
ไปอยู่บ่ กินข้าวก็ไผล่ะบ่กินข้าวใส่ละบัดนี้
เอาเงิน ไปยาไป
อาเฮ็ดกับเขาว
มีอยู่บ่ปลาจิโกอยู่บ้านน่ะ
พอมี
ปลาหวานอยู่
บ่.